จะมารีวิวเครื่อง Paperrang เนี่ยนะคะ เราก็เปิดเครื่องก่อน นี่นะ เอาเปิดแอป เปิดแอป ต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เครื่องนี้ เปิดบลูทูธก่อน เปิดบลูทูธของเราเอง เปิดเครื่องนะคะ เปิดเครื่องแล้วเชื่อมต่อบลูทูธ อ่า ถ้าหาไม่เจอก็เข้า เข้า เข้าไอ้นี้ได้เลย เข้าแอป เข้าแอปปุ๊บ มันจะเป็นหน้า หน้าตาอย่างนี้นะคะ ให้มากดที่หัวมุมนี้ แล้วก็เนี่ย Original Paper และมันก็จะมีให้เลือกนะคะ เลือก เราก็เลือกได้เลย อันนี้เป็นรูปภาพ รูปภาพที่สั่งปริ้น ก็จะมีรูปแบบเยอะ นี่นะคะ นี่ แล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือได้ ใช้ง่ายมาก เดี๋ยวพิมพ์ให้ดู กดแป้นพิมพ์นะคะ ต้องโหลดแอปก่อนนะคะ ถึงจะใช้ได้ นี่นะคะ ก็สั่งปริ้นได้เลย กดหัวมุมแล้วกดปริ้น แล้วเราก็กดรูปเครื่องปริ้นอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ ออกมาแล้ว เสร็จแล้วก็ดึงออก นี่ โอเคนะ บ๊ายบาย